ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เอซิมหนึ่งในนักข่าวสายลิเวอร์พูลที่มักที่จะเกาะติดความเคลื่อนไหวข่าวคราวของสโมสรมาโดยตลอด และเป็นคนที่มักที่จะปล่อยชื่อผู้เล่นบางคนออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนั้นๆ เมื่อวานนี้เอซิมเขาเดินทางไปที่ดีฟเดลสเตเดียมเพื่อชมเกมแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาด้วย และสิ่งหนึ่งที่เขาบอกก็น่าสนใจเลยทีเดียว เกี่ยวกับจอร์จี้ มามาดัชวิลี่ผู้รักษาประตูคนใหม่วัย ยี่สิบสี่ ปีของทีมลิเวอร์พูล มามาดัชวิลี่ลงเล่นเป็นตัวจริงใน สี่สิบห้า นาทีของครึ่งแรก และเขาสร้างความประทับใจได้อย่างมากในการประเดิมสนามกับลิเวอร์พูลในเกมนี้ เขาทำลายกำแพงคำถามที่ว่าเขาใช้เท้าเล่นลูกบอลไม่ถนัดอย่างสิ้นเชิง เพราะสิ่งที่เห็นตลอดเวลาในสนาม เขาใช้เท้าได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว การเล่นบอลด้วยเท้าดูดีมีทักษะ และการออกบอลก็ดีอีกด้วย เขานิ่งมากทุกครั้งที่ได้รับบอลและเกือบได้แอสซิสต์จากการวางบอลยาวสุดสวยให้เฟเดริโก เคียซ่าเช่นกัน ผมเห็นอลิสซอน เบเกอร์กับตาของตัวเองมาเสมอในฐานะของผู้รักษาประตูของทีมลิเวอร์พูลและเขาเป็นผู้รักษาประตูที่ตัวค่อนข้างใหญ่มากด้วยความสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เซนติเมตร แต่มามาดัชวิลี่ที่ผมเห็นเขาตัวใหญ่มากจริงๆ ตัวใหญ่มากและผมค้นหาความสูงของเขา เขาสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เซนติเมตรเลยทีเดียวแม้จะเป็นผู้รักษาประตูที่ตัวใหญ่ใหญ่มากจริงๆ แต่เขามีความคล่องตัวและสงบนิ่งมาก พร้อมตื่นตัวตลอดเวลาจริงๆ เบนบอสแซกรายงานว่านักเตะที่จบสกอร์ได้ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกสำหรับฤดูกาลที่ผ่านมา ในแง่ของการเปลี่ยนโอกาสให้เป็นประตู อเล็กซานเดอร์ อีซัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไบรอัน เอเบโม ยี่สิบสี่จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ชองฟิลิป มาเตต้า ยี่สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนโมฮัมเหม็ด ซาลาห์อยู่อันดับที่สี่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ และเชลเปโดอยู่อันดับที่ห้า ยี่สิบสองจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ และนี่เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่น่าสนใจเลยทีเดียวว่าอาจจะเข้ากับสิ่งที่อาร์เนอร์กำลังตามหาในทีมลิเวอร์พูลของเขาในเวลานี้ เขาแค่ต้องการตัวจบสกอร์ที่ดีเท่านั้นในระบบการเล่นของเขา แน่นอนว่าอายุมากกว่าผู้เล่นทั่วไปเล็กน้อย แต่ด้วยราคาที่เหมาะสมมาเตต้าจึงเป็นตัวเลือกที่เชื่อว่าเขาจะเหมาะสมกับทีมหงส์แดงในฤดูกาลหน้าจากนั้นในฤดูซัมเมอร์ถัดไปเมื่อตลาดซื้อขายเปิดขึ้นอีกครั้ง ลิเวอร์พูลอาจจะสามารถทุ่มสุดตัวเพื่อเซ็นสัญญากับผู้เล่นอันดับหนึ่งในลิสต์ของพวกเขา หากเขาไม่พร้อมที่จะคว้าตัวเขามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ มาเตต้าจึงเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมเลยทีเดียว ดูเหมือนว่าคอสตาซีมีคาสน่าจะอยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลต่อไปในฤดูกาลหน้านะครับ คำถามเกี่ยวกับเฟเดริโก เคียซ่ายังคงไร้คำตอบขณะที่ริโอ เอ็นกูโมฮาก้าวสู่เส้นทางใหม่กับลิเวอร์พูล บทวิเคราะห์ลิเวอร์พูลหลังเกมอุ่นเครื่องนัดแรกพบเปสตันนอร์ทเอ็นที่ดิฟเดล ครั้งล่าสุดที่ลิเวอร์พูลลงสนามโดยมีการยืนยันแล้วว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์จะอำลาทีม คอเนอร์แบรดลีย์ก็ถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่ง เกมนั้นแข้งทีมชาติไอร์แลนด์เหนือได้ออกสตาร์ทในสามนัดสุดท้ายของฤดูกาลหลังมีข่าวว่าอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ตัดสินใจลาทีม แม้ว่าเขาจะทำแอสซิสต์ได้อย่างสวยงามในเกมรองสุดท้ายกับไบรตัน แต่เขาก็มีปัญหาในเกมสุดท้ายกับคริสตัลพาเลซโดยเป็นฝ่ายที่พลาดจนเสียประตูและถูกเปลี่ยนตัวออกในครึ่งหลัง เพื่อให้อเล็กซานเดอร์อาโนลงมาแก้สถานการณ์ ขณะที่ลิเวอร์พูลตามหลังศูนย์ต่อหนึ่งและเหลือผู้เล่นสิบคน หลังไรอันกราเฟนแบร์กโดนใบแดง หลังจบฤดูกาลลิเวอร์พูลไม่รอช้าในการเซ็นสัญญาแบ็คขวาคนใหม่โดยทุ่มเงิน ยี่สิบเก้าจุดห้า ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวเจเรมี่ฟริมปง แต่อย่างไรก็ตามการที่ทีมคว้าแบ็คขวาค่าตัวแพงไม่ได้แปลว่าคอเนอร์แบรดลีย์จะยอมเสียตำแหน่งง่ายๆในเกมอุ่นเครื่องนัดแรกกับเปรสตันแข้งวัย ยี่สิบสอง ปีทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในครึ่งแรกโดยเป็นคนทำประตูเบิกร่องให้ทีมจากจังหวะที่ริโอเอ็นกูโมฮาและเฟเดริโกเคียซ่าทำเกมขึ้นมาก่อนที่แบรดลีย์จะยิงเข้าเสาสองและชูนิ้วขึ้นฟ้าเพื่อรำลึกถึงเดียโก้โชตาและอังเดซินวาพี่ชายของเขา จังหวะที่น่าจดจำที่สุดของเขาเกิดขึ้นฝั่งรับเมื่อแบรดลีย์จัดการกับความกดดันจากเทียรี่สมอลและเคลียร์บอลได้อย่างเฉียบขาดท่ามกลางเสียงเชียร์ของแฟนบอลที่ตะโกนชื่อ The Only One คอเนอร์แบรดลีย์อย่างกึกก้อง เจเรมี่ฟริมปงที่ลงมาแทนแบรดลีย์ในครึ่งหลังก็ดูวูบวาบไม่น้อยเช่นกับคอสตาซิมิคาสและมิลอสเคอร์เคสแบ็กซ้ายหน้าใหม่แม้ว่าลิเวอร์พูลจะใช้เงินมากกับการเสริมแนวรับแต่ตำแหน่งตัวจริงยังไม่มีใครยึดไว้ได้ถาวรและอาจเป็นไปได้ว่าแบ็คขวาตัวจริงในเกมเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกอาจจะเป็นคนที่ทีมไม่ต้องเสียเงินซื้อมาด้วยซ้ำ เคียซ่ากับโอกาสหลังคำท้าจากสล็อตช่วงปลายฤดูกาลก่อนอาร์เนอร์ สล็อตได้ท้าทายเฟเดริโกเคียซ่าให้พิสูจน์ตัวเองในช่วงปรีซีซั่นหลังจากที่ต้องใช้เวลาทั้งปีอย่างยากลำบากกับบทบาทสำรองในถิ่นแอนฟิลด์แม้ว่าเคียซ่าเคยเปิดเผยว่าเขาพร้อมกลับไปเล่นในอิตาลีแต่อนาคตของเขายังไม่ชัดเจน ในเกมนี้สล็อตส่งเขาลงเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าโดยให้ออกสตาร์ทตั้งแต่ต้นเกมกับเปรสตันแม้ว่าในช่วงต้นเกมเขาจะถูกกดดันจากกองหลังคู่แข่งแต่เจ้าตัวก็เริ่มจับจังหวะได้และมีจังหวะหนึ่งที่พยายามจะหลุดเข้าไปยิงแต่ต้องออกไปทางกราบก่อนจะเก็บบอลได้และยิงเฉี่ยวเสาออกไป อย่างไรก็ตามประตูแรกของทีมก็มาจากความขยันของเขาเมื่อเคียซ่ารับบอลจากริโอเอ็นกูโมฮาในกรอบเขตโทษก่อนใช้สปีดแหวกกองหลังและเปิดเรียดเข้าเขตโทษให้แบรดลีย์ยิงเข้าไปโดยบอลฉลับโดมินิกโซโบสไลเล็กน้อย แม้ข่าวลือกับทีมในต่างประเทศจะเงียบไปช่วงนี้แต่การออกสตาร์ทด้วยผลงานแบบนี้ก็นับว่าเป็นสัญญาณบวกสำหรับเคียซ่าหลังจากที่ฤดูกาลก่อนเขามีปัญหากับต้นสังกัดเดิมอย่างยูเวนตุสก่อนจะย้ายมาแอนฟิลด์ เด็กๆทำผลงานได้ดีริโอเอ็นกูโมฮาอายุเพียงสิบหกปีเท่านั้นเขาเซ็นสัญญาในฐานะนักเรียนทุนกับลิเวอร์พูลเมื่อฤดูกาลก่อนและจะเซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกหลังจากอายุครบสิบเจ็ดปีในเดือนหน้าแต่จากฟอร์มในครึ่งแรกเกมกับเปสตันก็แสดงให้เห็นว่าเหตุใดเขาจึงถูกจับตามองอย่างสูงเขาเล่นงานโพวาเลนตินทางฝั่งซ้ายของลิเวอร์พูลได้ตลอดและมีจังหวะที่ลากเลื้อยหลบหลายคนก่อนยิงไปฉลับออกหลังอย่างน่าเสียดายเขามีส่วนร่วมในประตูแรกด้วยเช่นกันโดยเลี้ยงบอลหลบผู้เล่นก่อนจ่ายให้เคียซ่าในกรอบเขตโทษฤดูกาลที่แล้วเอ็นกูโมฮาได้ลงเล่นนัดเดียวในทีมชุดใหญ่เจอกับแอคคริงตันสแตนลีย์แต่ปีนี้เขาน่าจะได้โอกาสมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีเทรนิโอนี่วัย สิบแปด ปีที่ทำผลงานอย่างน่าประทับใจในบทบาทกองกลางตัวลึก เขาแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่ง และอ่านเกมได้ดีแม้จะเจอทีมแชมเปี้ยนชิพที่เน้นพละกำลัง ลูก้าสตีเฟนสันก็เล่นได้อย่างมั่นใจแม้จะต้องยืนเป็นเซนเตอร์แบ็กแบบไม่ใช่ตำแหน่งถนัด ส่วนเบนโดกที่เพิ่งหายเจ็บกลับมาก็แอสซิสต์ให้โคดี้กัคโปทำประตูได้ แม้ว่าปรีซีซั่นปีนี้จะไม่มีทัวร์นาเมนต์ระดับทีมชาติ แต่เหล่าแข้งดาวรุ่งหลายคนก็ใช้โอกาสนี้โชว์ศักยภาพให้เห็นแล้วว่าพวกเขาพร้อมแย่งตำแหน่ง ดาร์วิน นูนเญซจะกลับชาติมาเกิดใหม่ ขอขอบคุณบทความจากบอบู หนึ่ง ก่อนอื่นขอบอกว่าเด็กหงส์ปลอมตัวมาอย่างผมชอบลุคใหม่ของดาร์วิน นูนเญซที่ยอมสละผมสลวยสวยเก๋ของตัวเองออกจากศีรษะ พลางเปลี่ยนเป็นสกินเฮดแบบนี้นะครับ เพราะมันแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นกับฟุตบอลอย่างเดียวโดยไม่สนใจเรื่องอื่นแล้ว สอง ด้วยการจากไปของดิโก้โชต้าผมเชื่อว่าแผนการปล่อยตัวดาวเตะชาวอุรุกวัยผู้นี้ออกจากทีมของลิเวอร์พูลย่อมถูกล้มเลิกไปด้วย ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก นักเตะที่พวกพี่ๆเรียกอย่างน่ารักน่าหยิกว่าน้องนุ่น คงจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปค่อนข้างแน่ สาม ในสายตาของผม ขอยืนยันอีกครั้งว่าดาร์วิน นูนเญซจัดเป็นกองหน้าที่มีความสามารถเฉพาะตัวคล่องแคล่วและรวดเร็ว สามารถหาตำแหน่งและช่องว่างได้ดี ปัญหาเพียงประการเดียวคือจังหวะสุดท้ายเท่านั้นที่ปราศจากความเด็ดขาด แถมแก้ไม่หายอีกต่างหาก สี่ ต่อเมื่อทำประตูสวยๆให้หงแดงจนทุกคนคิดว่ามันจะช่วยเรียกความมั่นใจให้เขากลับมาเป็นยอดดาวยิง เหมือนตอนอยู่เบนฟิก้า แต่พอเกมต่อมาก็มักจะกลับไปอีรอบเดิมซะงั้น ฤดูกาลที่ผ่านมาดาร์วิน นูนเญซฟอร์มตกอย่างหนักโดยไม่เคยทำประตูได้ติดต่อกันสองนัดเลยสักครั้ง ผิดกับฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ที่ยิงติดต่อกันได้สามครั้ง ห้า สถานการณ์มักสร้างวีรบุรุษเสมอ จากเหตุการณ์น่าเศร้าที่เกิดขึ้นกับลิเวอร์พูลทำให้ดาร์วิน นูนเญซต้องอยู่ช่วยทีมต่อไป ผมสังหรณ์ใจว่าในฤดูกาลที่สี่ที่ดาวเตะวัย ยี่สิบหก กะรัตผู้นี้ถูกห่อหุ้มด้วยเครื่องนุ่งห่มหงแดงอาจกลับชาติมาเกิดใหม่ เป็นดาวถล่มประตูก็เป็นได้ ใครจะไปคิด ห้า นักเตะที่เคยถูกมองข้ามตอนเซ็นแต่กลายเป็นตำนานสโมสร จากดีลธรรมดาที่ไม่ตื่นตาตอนเปิดตัวสู่เสาหลักของสโมสร รวม ห้า นักเตะชื่อดังอย่างซาลาห์ ด็อกบา เดอบรอยที่เคยถูกแฟนบอลตั้งคำถาม แต่พิสูจน์ตัวเองจนกลายเป็นตำนานของทีมแบบไม่มีใครลืม นักเตะหลายคนที่ย้ายทีมในช่วงแรกดูเหมือนไม่น่าสนใจและอาจน่าผิดหวัง แต่กลับกลายเป็นผู้เล่นเหล่านั้นคือการเซ็นสัญญาที่สุดยอดที่สุดดีลเหล่านี้ล้วนสร้างความประหลาดใจในช่วงเวลานั้น เพราะไม่คิดว่าจะได้ย้ายมาร่วมทีม แถมบางคนค่าตัวแพงเวอร์ หรือภาพลักษณ์อาจดูไม่เข้ากับสโมสร แต่กลายเป็นว่านักเตะเหล่านี้คือการลงทุนที่คุ้มค่าของสโมสร ลองนึกภาพตอนที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์กับจอร์แดนเฮนเดอร์สันย้ายมาสวมเครื่องแบบลิเวอร์พูลเชื่อว่าแฟนบอลหงแดงคงรู้สึกเฉยๆและไม่คิดว่าทั้งคู่จะเป็นดีลที่กลายเป็นตำนานแห่งถิ่นแอนฟิลด์ สำหรับ ห้า นักเตะที่เป็นการเซ็นสัญญาที่ดูไม่น่าตื่นเต้นแต่กลายเป็นอัจฉริยะในภายหลังมีใครบ้างและพวกเขาเหล่านี้สามารถเปลี่ยนสโมสรของพวกเขาจากหน้ามือเป็นหลังมือมากแค่ไหนไปพิจารณากันได้เลย หนึ่ง เควินเดอบรอยต้องยอมรับว่าเดอบรอยคือเพลย์เมเกอร์ที่เชลซีมองข้ามไปอย่างน่าเสียดายเพราะพวกเขามีเพชรเม็ดงามอยู่ในมือแท้ๆแต่ดันเจียระไนไม่เป็นและปล่อยให้ของดีหลุดมือไปจนสุดท้ายเขากลายเป็นตำนานที่ยิ่งใหญ่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ช่วงที่อยู่กับสิงห์บลูนั้นเดอบรอยโดนมองข้ามตลอดและถูกส่งไปเล่นแบบยืมตัวกับแวร์เดอร์เบรเมนก่อนที่โวบวกจะเห็นแววซูเปอร์สตาร์ของนักเตะก็เลยรับเซ้งมาร่วมทัพจากนั้นเจ้าตัวก็ค่อยๆเฉิดฉายในตำแหน่งจอมทัพผลงานกับโวบวกมันไปเข้าตาแมนซิตี้เต็มๆและนั่นทำให้พวกเขายอมควักกระเป๋า ห้าสิบห้า ล้านปอนด์คว้าตัวมาร่วมทัพเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบห้า ซึ่งตอนนั้นบอกได้เลยว่าสาวกเรือใบสีฟ้าแทบไม่สนใจแข้งรายนี้แถมยังมองว่าจะซื้อมาทำไมเนื่องจากนักเตะมีประวัติไม่สวยตอนอยู่เชลซี จากวันนั้นจนถึงปัจจุบันเดอบรอยคือหนึ่งในการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดตลอดกาลของแมนซิตี้ความสำเร็จมากมายมหาศาลเป็นเครื่องยืนยันได้ว่านี่คือสุดยอดเพลย์เมเกอร์ของเรือใบสีฟ้าและของพรีเมียร์ลีกด้วย สอง โมซาลาห์ลิเวอร์พูลควักกระเป๋า สามสิบหกจุดสาม ล้านปอนด์ให้โรม่าเพื่อคว้าตัวโมฮัมเหม็ดซาลาห์มาร่วมทัพเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด โดยการกลับมาอังกฤษของเขาสร้างความสงสัยให้กับแฟนบอลหงแดงว่าจะซื้อนักเตะที่ครั้งหนึ่งเป็นส่วนเกินของเชลซีมาทำไมสตาร์ชาวอียิปต์สร้างผลงานได้อย่างน่าประทับใจในช่วงที่เล่นในอิตาลีแต่กระนั้นหลายคนไม่ค่อยเชื่อน้ำยาว่านักเตะจะสามารถโชว์ฟอร์มได้เหมือนเดิมเมื่อย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกเพราะเป็นลีกที่มีความเข้มข้นสูงกว่านอกจากนี้สาวกเดอะคอปยังสงสัยว่าซาร่าจะสามารถเล่นร่วมกับอาดัมลาลาน่าและฟิลิเป้คูตินโญ่ได้หรือไม่แต่เพียงไม่กี่เดือนสิ่งเหล่านั้นก็กระจ่างชัดเพราะบังโมระเบิดฟอร์มโหดกว่าตอนเล่นให้โรม่าด้วยซ้ำ ผลงานตะบันไปถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ประตูกับ แปดสิบเจ็ด แอสซิสต์จากการเล่น สองร้อยแปดสิบแปด แมตช์ในพรีเมียร์ลีกให้กับลิเวอร์พูลพร้อมกับความสำเร็จมากมายสู่ถิ่นแอนฟิลด์ทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีก สาม ดิดิเย่ ดอกบาย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสี่ เชลซีซื้อนักเตะที่แฟนบอลสิงโตน้ำเงินครามคงได้แต่นั่งเกาหัวว่าเขาคือใครเพราะดิดิเย่ ดอกบาในตอนนั้นยังไม่โด่งดังในวงกว้างมากนักและนี่คือการเซ็นสัญญาที่ดีเยี่ยมในยุคที่โรมันอับบราโมวิชยังเป็นเจ้าของสโมสร สี่ โคพาลเมอร์แม้ว่าโคพาลเมอร์จะรับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในดาวรุ่งพรสวรรค์สูงของวงการฟุตบอลอังกฤษก็ตามแต่ก็มีเสียงค่อนขอดและเย้ยหยันตอนที่เชลซีทุ่มเงิน สี่สิบห้า ล้านปอนด์เพื่อดึงนักเตะมาร่วมทัพเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ห้า จอร์แดนเฮนเดอร์สันย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ค่าตัว ยี่สิบ ล้านปอนด์ถือเป็นจำนวนเงินที่เยอะมากแต่ก็เพียงพอที่จะซื้อมิดฟิลด์ชั้นดีที่เล่นเกมรับได้แข็งแกร่งและเกมรุกดุดันอันตรายอย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลทำเรื่องสุดช็อกเมื่อมอบเงินก้อนโตให้ซันเดอร์แลนด์เพื่อแลกกับเฮนเดอร์สันซึ่งตอนนั้นเป็นกองกลางที่ไม่มีแววโดดเด่นอะไรมากนักแต่มีคาแรคเตอร์ที่น่าสนใจเท่านั้น สุดท้ายเฮนเดอร์สันสามารถพิสูจน์ตัวเองได้สำเร็จและพัฒนาศักยภาพจนกลายเป็นกัปตันทีมที่ยิ่งใหญ่ในยุคเจอร์เกนคล็อปและเป็นคนชูโทฟี่แชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกในรอบ สามสิบ ปีของทัพหงส์แดงด้วย หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ